มากินข้าวเถอะอย่าสิไปนอนลงอยู่เมืองนั้น เจ้าแน่กันงาเจ้าแน่ เน่เน่จะโดยย่วง ฮ่าแน่ จะโดยย่วงไว้ไว้จะโดยย่วงไม่กลวม เจ้าแน่จะย่วงไม่กลวมเนี่ยเอ้า โอ้ยเนาะไอ เดี๋ยวพ่อออกมาเอาไอเฮียเฮียโอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะหมูเจ้าขา อืม ไปใส่ลูก มาเด้อมาเด้อ หันหน้ามาทางพี่ มา อืม เอาลูกอ่ะ เอาลูกเอา ลูก ครับผมเก่งจังเลย เก่งจังเลยพี่ๆครับเจเดนเก่งไหมครับกินข้าวได้เยอะด้วย เออ ผมหนาจังผมร่วงไหมคะร่วงค่ะ เพิ่นเพิ่นได้กินข้าว กินข้าวไข่เจียวนี่ก็ครับตื่นเศร้าๆ
Yes. Yes.
นั่งลงเป็นหยัง สอย
Ning na di I get my
เอาของ จอนเกียบเมียนจอนเกียบแม่ชงกาแฟไว้ข้างหลัง สิกินกาแฟ อ่ะลูกอ่ะ อย่าคายออกโอ้ย คายออกทำไมอ่ะลูกหนูคายออกเห็นหยังหนูจะเอาอะไรลูก จะเอาหยัง หืม น้ำมาพี่มาพี่มาพี่เดี๋ยวไปเอาให้ ครับไม่ใช่ของหนูครับหนูหนูหนูจะมาแตะต้องไม่ได้ เข้าใจปะ มามามา วุ่นวายเนาะไม่เจ้าเนาะตั้งแต่เศร้าๆเลย มาเก็บ จะเอาอะไรลูกหนูจะเอาอะไรลูก บอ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 น้ำเย็น no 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 บอเอาน้ำดอก น้ำมันเย็นลูกน้ำมันเย็นนานแม่ว่าแล้วตัว บ่ได้โนมันฮ้อน อันนี้มันฮ้อน อันนี้กาแฟหมามี โอ้ยมาเจ้าเอ้ยเบิงบุญไว้อีหลีเด้ สวัสดีครับพี่ๆหรือยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อันนี้เป็นกาแฟแม่ ส่งมาไว้แต่ด่วนแล้ว ข้าได้ป้อนเขาลูกก็เลยพระท่านได้กิน อ่ะ อย่าเอาไปกินจากไปหยังโมอุ้ยเนาะ เออนั่งกินแต่เขาเป็นหยัง โอ้ยน้องมือเจ้าเอ้ย
Ma'am? I do pancake yesterday.
คุณไปมาคุณใครมา
You know.
ใครมา
Morning
Hello.
เอออาสวัสดีครับโอ้ยเนาะโอ้ยอะตาหวานตาหวานตาหวาน
Morning สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับแล้ว ตะวันตาศพตาศพ
เว้
เอ้ย
ย
That's all.
จ้าจ้าอย่ามาไม่ได้กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
Eh?
มามิ
เดี๋ยวตีไปไดผมก่อน
Did it?
เอามามิปวด ขี้
Did it?
ขับมาจนสด
เอาไอสติ๊กอ่ะนั่งบีบปวดขี้ไง
เดี๋ยว
ทุกคน
ก็กินแพนเค้กบอก
Uh,
ฝากไอสติ๊กกับลูกเลยนะมีไปขี่ก่อน